ASEAN connect วันนี้มีความเคลื่อนไหวจากกลุ่มประเทศในเอเชียตะวันออกนะคะ จีน ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ค่ะ กิจกรรมเพื่อที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยว และสร้างความตระหนักเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อม พบกับคุณทิวลิปนาคสมภพเราค่ะ
ASEAN connect วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในประเทศอาเซียนบวก3ค่ะก็คือที่จีนญี่ปุ่นและเกาหลีใต้นะคะแต่เราจะไปเริ่มกันที่จีนก่อนค่ะเพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกนะคะที่งานประชุมCOP15 จะเริ่มต้นค่ะซึ่งงานนี้นะคะจีนก็ถือได้ว่าตั้งใจทำอย่างยิ่งใหญ่นะคะแล้วสิ่งหนึ่งที่ทำเป็นข่าวเป็นไฮไลท์ก็คือมีการนำโครงกระดูกไดโนเสาร์จำลองนะคะมาตั้งด้วยซึ่งเป็นโครงกระดูกไดโนเสาร์ชนิดที่ค้นพบในจีนค่ะโครงกระดูกไดโนเสาร์นี้นะคะก็เป็นชนิดที่ค้นพบในเขตลูเฟิงทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศจีนค่ะมาจากยุคจูราสสิกนะคะแล้วก็ถูกนำมาจัดแสดงที่งานประชุมด้านความหลากหลายทางชีวภาพของสหประชาชาติค่ะซึ่งงานนี้จะมีไปจนถึงวันที่ 24 ตุลาคมจัดที่เมืองคุนหมิงมณฑลยูนนานค่ะ เขตลูเฟิงที่ค้นพบไดโนเสาร์เนี่ยนะคะก็เป็นที่ที่ค้นพบซากดึกดำบรรพ์ของไดโนเสาร์ยุคจูราสสิกมากมายค่ะโดยเฉพาะสายพันธุ์ที่ชื่อว่าลูเฟิงซอรัสซึ่งเป็นไดโนเสาร์ตัวแรกที่ถูกประกอบและติดตั้งเพื่อจัดแสดงในประเทศจีนตั้งแต่ปี 1938 นะคะ ปัจจุบันก็มีโครงกระดูกไดโนเสาร์ที่ค่อนข้างสมบูรณ์เลยกว่า100โครงนะคะนอกจากนั้นก็มีซากฟอสซิลของไดโนเสาร์เนี่ยที่ค้นพบในลูเฟิงอีกเยอะแยะมากมายค่ะซึ่งทั้งหมดก็จะมาจากช่วงจูราสสิกนะคะมีอยู่ตั้งแต่200ล้านกว่าปีถึง140ล้านกว่าปีค่ะ ส่วนเจ้าโครงกระดูกที่นำมาจัดแสดงเนี่ยนะคะก็เป็นช่วงอายุ200ล้านปีค่ะ
用现代的技术来展示
ต้องขอบคุณเทคโนโลยีของอุตสาหกรรมการผลิตขั้นสูงที่มีส่วนอย่างมากในการผลักดันการวิจัยด้านซากดึกดำบรรพ์
先进制造业
ทำให้เราสามารถแสดงถึงโครงสร้างกระดูกของไดโนเสาร์ตัวจริงได้ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยนี้ครับ
在我们古生物研究上
ยูนานเนี่ยถูกขนานนามว่าเป็นอาณาจักรแห่งสัตว์และพืชนะคะถือว่าเป็นเมืองที่มีความหลากหลายทางชีวภาพอันดับหนึ่งของจีนค่ะแล้วก็เลยมองว่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับการเป็นเจ้าภาพประชุมCOP15 นะคะเพราะว่าเป็นที่อยู่อาศัยของพันธุ์พืชสูงกว่า55%ของจีนค่ะ แล้วก็นอกจากโครงกระดูกไดโนเสาร์นะคะงานนี้ยังมีการนำเอาเอกสารต้นฉบับของนักโบราณคดีนะคะที่มีการบันทึกเรื่องราวการค้นพบซากดึกดำบรรพ์ในจีนนะคะตั้งแต่ปี 1950 มาจัดแสดงด้วยค่ะ
根据这些场景现场画的一些手稿，
นี่คือเอกสารต้นฉบับที่วาดโดยนักวิทยาศาสตร์พูดถึงการค้นพบของพวกเขาในการวิจัยภาคสนาม
大家可以这里看的实际上这个是58年云南
หนึ่งในสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือสิ่งนี้ครับ
筹建云南第一个自然保护区，
เอกสารเสนอการสร้างเขตอนุรักษ์ทางธรรมชาติแห่งแรกในยูนาน
说明我们在50 年代我们就有这个保护的意识。
ถูกเขียนขึ้นในปี 1958
จากจีนเราก็จะไปที่ญี่ปุ่นกันค่ะ เราจะไปเมืองที่มีชื่อเสียงด้านเครื่องปั้นดินเผาแบบดั้งเดิมนะคะ ก็คือเขตอามากุสะในจังหวัดคุมาโมโตะค่ะ ที่เป็นข่าวตอนนี้นะคะ เพราะว่าได้มีการเริ่มปั้นเครื่องปั้นดินเผาที่เป็นเซรามิกเป็นรูปเสือแล้วนะคะ ก็รอต้อนรับปีนักษัตริย์จีนที่เป็นปีเสือของปีหน้าค่ะ เริ่มทำกันมาขึ้นรูปมา 1 เดือนแล้วนะคะ และปีนี้คาดว่าจะทำประมาณ 3,000 ชิ้นค่ะ แต่ละชิ้นเนี่ยก็จะมีขนาดประมาณ 7 เซนติเมตรนะคะ สูง 7 เซนติเมตร กว้าง 7 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็จะเป็นการวิธีการทำแบบดั้งเดิมนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เมืองอามากุสะมีชื่อเสียงค่ะ ชาวบ้านก็เริ่มขึ้นรูปตุ๊กตากันมานะคะ แล้วก็บอกว่าส่วนผสมที่นำมาใช้เนี่ยเป็นหินพอร์สเลนจากอามากุสะค่ะ บดเป็นผงแล้วก็นำไปขึ้นรูปก่อนที่จะเข้าเตาเผา จากนั้นก็เอามาลงสีวาดลวดลาย แล้วก็เคลือบเงา แล้วก็นำไปเผาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าจะเป็นจำนวนจำกัดมีแค่ 3,000 ตัวเท่านั้นค่ะ
いただく方、少しでも明るい
ผมหวังว่าตุ๊กตาพวกนี้จะทำให้คนรู้สึกมีความสุขครับ
気持ちになってもらえれば嬉しく思います。
จากญี่ปุ่นเราจะมาที่เกาหลีใต้ค่ะ เพราะว่าเกาหลีใต้เพิ่งเปิดให้บริการกระเช้าลอยฟ้าสายที่ยาวที่สุดในโลกนะคะ ความยาวถึง 3.6 กิโลเมตรค่ะ อยู่ในเมืองชุนชอนค่ะ จากทะเลสาบอุยอันนะคะ ขึ้นไปที่ภูเขาซามักซานค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะจริงๆแล้วก็เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวเหมือนกันค่ะ ปีนึงเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวมาประมาณ 100,000 คนนะคะ แต่ว่าเส้นทางเนี่ยค่อนข้างลาดชัน ก็เลยไม่ค่อยเหมาะกับเด็กและผู้สูงอายุค่ะ ทางเมืองชุนชอนก็เลยมองว่าน่าจะสร้างกระเช้าลอยฟ้าเพื่อให้บริการนักท่องเที่ยว แล้วก็หวังว่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นล้านคนเลยทีเดียวนะคะ ตัวกระเช้าก็เป็นกระจกทุกด้านค่ะ ยกเว้นเพดานนะคะ แล้วก็ปกติเนี่ยจะสามารถนั่งได้ 8 คนค่ะ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดรักษาระยะห่างนะคะ ก็จะอนุญาตให้นั่งเพียง 4 คนเท่านั้น ราคาอยู่ที่ 23,000 ถึง 28,000 วอนนะคะ หรือราว 650 ถึง 800 บาทค่ะ แล้วการเดินทางก็จะเป็นการลอยฟ้าผ่านทะเลสาบนะคะ สำนักข่าว KBS ของเกาหลีใต้บอกว่าช่วงนี้เนี่ยจะมองเห็นสวนสนุกเลโก้พาร์คที่กำลังก่อสร้างอยู่ด้วย ซึ่งก็มีกำหนดเปิดให้บริการปีหน้าค่ะ การเดินทางทั้งหมดใช้เวลา 18 นาทีค่ะ จากตรงทะเลสาบข้ามมายังเขาซามักซานนะคะ ที่จุดหมายปลายทาง นักท่องเที่ยวจะได้ชมวิวจากด้านบนเขาอย่างเต็มตา พร้อมทั้งแม่น้ำพุกฮันกัง แล้วก็ตัวเมืองของชุนชอนด้วยนะคะ
기존의 관광객과 신규 관광객 합치 면
เราเชื่อว่าน่าจะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ราว 2 ล้านคน
숫자적으로 200만 명이 가 능하다고 저희는 판단하고 있습 니다.
และเรามีแผนที่จะพัฒนากระเช้าลอยฟ้าให้เป็นหนึ่งในจุดดึงดูดนักท่องเที่ยว เชื่อมต่อกับทางเดินที่ทะเลสาบอึยอัมและเลโก้แลนด์
ก็ตอนนี้เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็คงจะคิดถึงการไปท่องเที่ยวในหลาย ๆ ประเทศ โดยเฉพาะเกาหลีใต้นะคะ ซึ่งนับได้ว่าเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวจากไทยเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นข้อมูลเตรียมตัวกันไว้ก่อนนะคะ และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดจาก ASEAN connect วันนี้ค่ะ